นี่คือต้นตอมะเขือพวงนะครับเด้อ ที่ไปถอนมาแล้วก็มาซ้ำไว้ มาซ้ำไว้ เอามะเขือยาวเนี่ยนะครับ มาเสียบใส่ ก็ต้องตัดใบมันออกครับ ตัดใบตัดกิ่งมันออก เขาเสียไว้นี่แหละครับ ประมาณเจ็ดเส้น ประมาณเจ็ดเส้นถึงสิบเส้น สิมาเสียบใส่ต้นตอมะเขือพวง เป็นหยังคือเอา ยอดมะเขือยาวมาเสียบใส่ต้นตอมะเขือพวง คือว่าต้นตอมะเขือพวงนี่ถ้ามันอยู่ใน หัวในสวนนี่มันสิ เก็บกินได้อยู่ได้สองปี แต่มะเขือยาวนี่มะเขือยาวนี่ ปลูกแล้วก็บ่เกินหนึ่งปีครับ ผู้เพิ่นปลูกมะเขือพวงอีหลีเพิ่นก็ เออขอโทษผู้เพิ่นปลูกมะเขือยาวอีหลี ปลูกมะเขือยาวเป็นอาชีพ เพิ่นอยากเก็บอยู่นานเพิ่นก็ต้องเพาะมะเพาะต้นมะเขือพวงนี่ไว้ก่อน นี่ต้นตอมะเขือพวง มะเขือพวงนี่ ถ้ามันเกิดกิ่งเกิดหยังแตกแขนงนี่ก็ต้องริออกครับ ถ้าสันมันสิบ่ส่ง น้ำเลี้ยงขึ้นมานี่มาหานี่ครับ อันนี้ก็สิปาดหลีมครับ ปาดหลีมนี่ก็หามุมเท่าที่ ว่ามันเหมาะสมข้างใด ก็ปาดออกไปครับ ปาดออกเป็นลูกหลิ่มแบบนี้แหละครับ เราเป็นลูกหลิ่ม สิเอาข้างใดล่ะครับเนี่ย ก็หาซะก่อน ตอนผ่านี่ระวังเด้อครับเด้อ คัตเตอร์ครับ ผ่าลงไปแบบนี้แหละครับ ใส่มีดครับ ใส่มีดทาง แล้วก็เสียบลง ก็แล้วแต่มุมแล้วแต่จังหวะว่าเราสิเอาฝั่งใด จัดมาไว้ให้มันเสมอ อันนี้ก็หาเสือกฟางเนี่ยแหละครับมามัด มัดปลายบนๆนี่แหละครับ มัดให้แน่นเด้อครับเด้อ ให้เนื้อเยื่อมันติดกัน นี่แหละครับ มัดให้เนื้อเยื่อมันติดกันคักๆครับ ที่นี่ก็หาถุงพลาสติกมาสวมครับ ขอเว้าเรื่องถวมสวมถุงพลาสติกเด้อครับเด้อ นี่รอยแผลของมันครับ รอยแผลของมัน รอยแผลของมัน ถุงพลาสติกที่เราสิมาสวมนี่ ต้องสวมให้เลยเลยบาดแผลลงไปเลยครับ แล้วก็ มัดไว้ครับ แล้วก็เอาฟางนี่มัดไว้ มัดไว้นี่ คือว่า ประโยชน์สองอย่างเลยครับถุงพลาสติกนี่ หนึ่งคือกัน ยอดใหม่ที่เฮามาเสียบยอดนี่คายความชื้น สอง ที่ว่าใส่ลงไปต่ำๆนี่เวลา รดน้ำรดน้ำแล้ว น้ำสิบ่โดนแผลครับน้ำสิบ่โดนแผล มันก็สิแผลนี่ก็สิบ่โดนน้ำ อันนี้ที่เสียบไว้แล้วเอามาให้เบิ่งครับ นี่ครับ เริ่มออกดอกแล้วเริ่มออกดอกแล้ว นี่ที่เสียบไปเห็นนะครับนี่ที่ใส่ฟางมัด ที่ใส่เสือกฟางมัด บาดแผลติดกันสนิทดีแล้วครับ แล้วก็อีกไอ้ต้นนี้ที่ว่าเสียบไว้สองต่อ ต้นนี้ก็บาดแผลติดสนิทดีแล้วครับ ติดสนิทดีแล้ว โอ้บาดแผลติดสนิทดีแล้วครับ อันนี้ใส่ถุงพลาสติกมาจากตลาดแล้วมาตัดเป็นเส้นยาวๆแล้วมาพัน นี่นี่ก็ติดดีแล้ว ที่มันแตกกิ่งแตกแขนงแบบนี้นะ ต้อง เอาออกครับถ้าสมัติสิบ่ส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมานี่ แล้วก็เห็นเป็นบางคลิปที่เพิ่นไปเฮ็ดในลำต้นใหญ่ๆนั่น เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งแต่มันบ่ได้รับผลสำเร็จดอกครับ นี่ติดดีแล้วครับ ไปปลูกได้แล้วไปปลูกได้แล้ว คลิปเสียบยอดมะเขือยาวใส่ต้นตอมะเขือพวง สำหรับชาวไร่ชาวสวนอีหลีเพิ่นสิเพาะ ต้นกล้ามะเขือพวงไว้ เพาะต้นกล้ามะเขือพวงและเพาะต้นกล้า มะเขือยาวไว้บัดนี้เพิ่นก็มาเปลี่ยนถ่ายครับ เปลี่ยนถ่ายคือ เอายอด มะเขือพวงตัดยอดมะเขือพวงถิ่มแล้วเอายอดมะเขือยาวมาเสียบแทน เพิ่นก็สิเก็บขายอายุมันก็สิยาวกว่าที่ว่าเราปลูกธรรมดา ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามมาแต่ต้นจนจบขอบคุณครับ